ส่องความแซ่บโมมนชนกอวดหุ่นเซ็กซี่ นุ่งชุดว่ายน้ำเว้าสูงสุดซีด ดีกรีความแซ่บความเซ็กซี่ไม่เป็นสองรองใครค่ะสำหรับสาวโมมนชนกแสงฉายเพียงเพ็ญที่ล่าสุดเจ้าตัวขออวดหุ่นสุดเป๊ะปัง ต้องบอกว่าแซ่บเอาเรื่องมากๆ งานนี้เลยทำเอาเหล่าแฟนๆ ตาลุกวาว ร้องว้าวกันเป็นแถว ล่าสุดสาวโมยกแก๊งเพื่อนไปเที่ยวทะเล งานนี้เจ้าตัวไม่พลาด ขอระเบิดความแซ่บด้วยการคว้าชุดว่ายน้ำวันพีซสุดแซ่บว้าวสูงอวดหุ่นสุดปัง เผยให้เห็นผิวเนียนสวย fit and firm เรียวขายาว พร้อมกับโพสท่าสุดเย้ายวนบนเรือหรูทำเอาสะกดทุกสายตากันเลย ใครเห็นต้องมีใจบางกันบ้างล่ะค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆและชาวเน็ต ตาร้อนเผาๆในหุ่นสุดแซ่บ inner สุดซีดของสาวโมมนชนกกันเลยทีเดียว